โอ้โหกองหลังมันหายไปไหนหมดวะ ไม่มีใครเล่นใช่ไหม เติมเลยหมื่น Robux ตามหา Don Lorenzo กองหลังที่โหดที่สุดในเกม มาตอนนี้เรามีถึง แปดสิบ spin เลย ประมาณ หมื่น Robux นะครับ rate Don Lorenzo ศูนย์จุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่เรามีโชคดีเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมมี แปดสิบ spin โอกาสได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ได้นี้ก็สยองแล้วครับ ไปเลยครับหมื่น Robux let's go โฮกากามารุตัวที่ปฏิกิริยาที่แบบเซียววิก็ยังทันนะตัวเนี้ยต่อเลยครับกามินิอิชุระยูรินอิโกะอากามารุดอนชิกิ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
อารุกุระนากิยุกิมิยะเฮ้ย roll ที่สองได้สีแดงเลยตำนานลูกบอลถนนโห ห้าเปอร์เซ็นต์ออกไวมากอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้น่าจะอันต่อไปเอาได้ up let's go ไปต่อครับเราจะหา Don Lorenzo ครับน้องลินเหรออยากได้ลินเหมือนกันเนอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสามอันโอ้โหสามแพ็คโอ้โห มาแล้ว นี่ไงหนึ่งเปอร์เซ็นต์จริงไหมเนี่ยกดแค่สาม spin เฮ้ยเจมอยากให้ผมเล่นกองหลังขนาดนั้นเลยเหรอมันง่ายไปหรือเปล่า เติมไปตั้งหมื่น Robux มาเดี๋ยวเราไปสุ่ม buff กันต่อดีกว่าครับผมพลังแฝงอันนี้ผมก็มีอยู่อีกตั้งแปดสิบ spin เลยนะครับโอ้โหแล้วอันนี้ rate ศูนย์จุดหนึ่งมาดิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่ก็ได้มาแล้ว Let's go กับดักอันนี้น่าจะเป็น skill ของนางิลุยต่อครับ นกกาบคืออย่างวะตั้งแต่ผมดูอนิเมะจนจบมาเนี่ยผมยังไม่รู้จักอะไรคำว่านกกาบเลยเนี่ยสงสัยผมต้องไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะโอ้โหอีกาทาบิโตะนะครับทุกคนเป็น skill สลับกองกลางนะครับทะลุทะลวงเพิ่มความแข็งแกร่งและแย่งบอลเร็วสุ่มต่อครับ wild card โอเคครับอันนี้กากครับไปต่อเลย let's go let's go ตอนนี้เราต้องการที่จะหา Soul Harvester นะครับเราต้องการไอ้นี้อย่างยิ่งเลย dribble ก็ได้โอ้มันมาอีกแล้วจะให้ผมเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยกองกลางเนี่ยอยากได้สีแดงบ้างอ่ะสีแดงโผล่มาหน่อย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกมาเลย ขอหนะครับ dribble สแน็คโอ้ dribble มาสีแดงกดจะมาจังหวะที่เรากดหลบจะอยู่นานขึ้นนะครับตัวนี้น่าจะผิวจัดเหมาะกับแอนโทนีจริงๆ โอ้ตัวนี้ผมชอบจัดเลยนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงโหดมากนึกว่าพี่โรนัลดินโญ่อ่ะอันนี้ต้องล็อกไว้เลยสีแดงล็อกไว้ก่อนนะครับไอ้เหลืองๆนี่ไปไกลๆครับผม let's go ไปต่อนี่แดงเยอะว่ะแดงเยอะ ออกแต่สามห้าอู้โอ้โหได้ ได้อันซ้ำว่ะโอ้โหอย่างนี้ผมหมุนไปถึงดาวอังคารเลยนะให้ไหวให้ไหว ให้ไหวเลยครับอยากได้ snack อะน้องโอ้โหเริ่มยากแล้วว่ะ จี เอ็ม เลยแค่สามสิบเองมันง่ายไปหรือเปล่า
สีขาวจะมาวันไหนอ่ะสีขาวจงมา
ไม่มีคำว่าใกล้เคียง เอ้ย ได้แดงแล้วได้สแน็คสแน็ค <laughs> โคตรโกง โหลด cooldown เร็วขึ้น แย่งบอลกว้างขึ้นอีก ถ้าผมใช้อันนี้เนี่ย ก็น่าจะโกงแล้วนะ แต่ว่าผมจะใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง อะครับ Don Lorenzo ต้องไปต่อครับ โอ้โหห้าครั้งสุดท้ายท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 ายเฮ้ได้เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยอ่ะครั้งสุดท้ายดอโลเลนโซ หยุดหยุด
มึงบ้าหรือเปล่า
โอ้ไม่ได้นักล่าวิญญาณ แต่ยังโชคดีที่เราได้ Don Lorenzo มา ผมว่าถ้าเอามาเล่นคู่กับสเน็กเนี่ย ก็น่าจะโกงเหมือนกัน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดู skill Don Lorenzo หน่อยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง skill C โห โคตรพริ้วอ่ะดูดิ โอ้โหสวยจัดหลอกฝั่งตรงข้ามหัวทิ่มอ่ะ skill เนี้ย skill นี้ถ้าชนฝั่งตรงข้ามจะทำให้ล้มด้วยนะครับโกงครับโกงมาก skill นี้โกงมาก test skill B กันดีกว่านะครับผม Golden Defense โอเคได้อยู่นะทุกคนเนี่ยอันนี้คือเรา save นะครับบอลมันก็จะเด้งไปค่อนข้างที่จะไกลมากผมว่ามันก็ไม่ได้ยาก ปุ๊บโหแล้วเอาไปแคนนิ่งมาพอดีเลยครับทุกคน
ってないで俺を守ってくれ。起きろ。
โอ้ไมคานิ่งโคตร เจ้าครับ <laughs> โคตรหล่อ มาเดี๋ยวเราลอง test skill หน่อยนะครับผมนี่โยไมเคิลลองดูเลยสิ วิ โยไมเคิลอุ้ยโหแย่งบอลจากเท้าโหแย่งบอลจากเท้าเลยทุกคน B Under Mode โห Under Mode อุ้ยเอ้ยไม่ใช่ Under Mode วิ่งชนแล้วตัวปิวเลยตัวกิ้งลองดูหน่อยดีกว่าว่าถ้าเรา ulti ไปเราจะวิ่งถึงหน้าโกเลยหรือเปล่า Let's go โอ้ โน อุ้ยโคตรไกลอ่ะโหแล้วถ้าวิ่งผ่านฝั่งตรงข้ามนี้ล้มด้วยนะเดี๋ยวลอง counter attack ดูครับทุกคน โอ้โห คือถ้าใครเปิด ulti มาโดน skill นี้เราสวนกลับ โอ้โหเตะไปโอ้โหจะเตะไปถึงหน้าโกเขาอยู่แล้วโคตรไกล เดี๋ยวเราลองไปใช้ในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นยังไงมาดีครับตัวละครใหม่ comeback มา หาตัวเองไม่เจอแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ในสนามแล้ว ปุ๊บเรียบร้อย ปุ๊บไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนจ่ายไปจ่ายไป แล้วหลุดเดียวแบบ โอ้ยโอ้ย โอ้โห ผมวิ่งไปอยู่ผมวิ่งไปอยู่เพื่อนผมวิ่งไปอยู่ผมวิ่งไปอยู่ผมวิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่ เห็นได้อยู่เลยครับผม สวย ไปไปต่อไปต่อ let's go let's go let's go โอ้โอ้โอ้ประตูหายประตูหาย let's go let's go let's go <laughs> ไม่มีประตูดีไง เดี๋ยว เอ้าประตูตัวเอง เพื่อนคงงงอ่ะไอ้เจี๊ยมึงยิงประตูฝั่งตัวเองทำไมวะ ลืมดูฝั่งเอ้ย มาดิ มันแน่นอกอ่ะเอ้ยไปเลยเพื่อน เดี๋ยวผมล็อกหลบให้ ไปไปไป let's go let's go let's go ครับผมต่อต่อต่อไปต่อไปต่อไปต่อเอาลูกบอลเอาเอาลูกบอลหาย โอ้ เลี้ยงไม่ติดเท้าเลยแล้วทำไมมันวิ่งเร็วจังอ่ะ โอ้ยทำไมตัวแดงๆดำๆมันวิ่งเร็วจังเลยส่งมาเพื่อนส่งมาส่งมาส่งมา ไอ้เชี่ยมึงจะมึงจะเลี้ยงคนเดียวทำไมวะเนี่ย ผมบล็อกไงแล้วโดนกูบล็อกไง นี่แปลกๆแล้วผมว่ามันโปรแน่เลยตัวเนี้ยยิงจ่อๆโดน skill Golden Defense ผมไป ไปเลยเพื่อนเปิดไปแล้วโอ้โหมันโปร มึงมึงโปรไปไกลเลยเพื่อนมึงโปรมึงมันโปรมันโปรแล้ว
สวัสดีครับ
มันโปรจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โหดูมันวิ่งดีดูมันดีโอ้โหกูโอ้โหกูลอยตอนนี้มันโดนผมแน่ผมจะไม่ให้มันยิงเข้าอีกสักเม็ด โหดูดิดูมาดิ เอ้ยบอลผมได้บอลผมได้บอล จ่ายไปจ่ายไปกองหน้ากองหน้าเอาหน่อยโอ้โหลึก โอ้โห มันจ่ายไปไหนวะ สวยสวยสวยไปเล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 ยอุ้ยโปมันไปอีกแล้วโปมันไปอีกแล้ว โกโกโปแล้วไงโปแล้วไง มึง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  โอ้โห แม่งโคตรเร็วเลยใครจะวิ่งทันมึงวะเร็วกว่าเดอะแฟนอีกใช่ไหมอ๋อฝั่งตรงข้ามเขาทะเลาะกันเองเหรอหรือว่าอะไรวะเนี่ยเขาทะเลาะกันเองอะทุกคน อ๋อ เขาทะเลาะกันเองเหรอหรืออะไรไม่รู้ว่าผมไปก่อน
ฉันคือสไตรเกอร์
ยิงปั๊บ โอ้มาดีมาดี โอ้ยโอ้ย ลงลงยิงไม่เข้าเพื่อน เอ้าโดนล็อกหลบหลังหักเลย
Oh my God.
ปุ๊บ
การเล่นครั้งสุดท้าย พวกเราจะเอาชนะเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเราอยู่เหนือกว่าพวกนั้น
ลอยโล่งโล่งโล่งอย่างนี้เรียบร้อยครับโปมันออกไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกองหลังรอเซนโซเอ้า มาดิรอเซนโซ โอ้เวลาหมดเย้ ชนะโป โอ้มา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 ทุกคนเกมเพิ่งเริ่มพอดีเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันหน่อยดีกว่าครับมาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้อง อืมอืมผมรอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่เพื่อน ยังเสียบใครไม่ได้เลยกูมาอยู่เอ้ยเพื่อนเอาโกเป็นประตูอยู่ไหน สวยนี่ไงบล็อกโอ้โหใช้หน้าบล็อกอะน้องลูกบอลหายไปไหนโอ้โหใช้หัวบล็อก
มันยังไม่จบหรอกนะ
เอ้ย อ้ายแล้วนายประตูกูอยู่ไหนวะ เอ้ยเอามาถอดหัวได้ด้วย ส่งมาเพื่อน ส่งมาไอ้หำโอ้โห เอาลูกบอลเอาลูกบอลหายไปไหนวะ อุ้ยมีหลอกยิงด้วย มาดิมาดิมาดิอุ้ย ปั๊บอุ้ย สวย เพื่อนส่งมา น้องน้องหมูน้องหมูน้องเซสเกะ โอ้โห เกมนี้มันไม่มีนายประตูกันเหรอวะโหผมว่าโหดอยู่นะครับ Don Lorenzo โหเสียดายมากไม่ได้ใช้ Awakening แต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมโหดแน่นอนถ้าทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ